สวัสดีครับผมอยู่กับผมเพชร เสลดเป็ดนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ On the Tree คาเฟ่ นะครับผม ร้านกาแฟและร้านอาหารที่ปราจีนนะครับผม ชื่อว่า On the Tree นะครับผมเป็น ร้านกาแฟที่ต้องปีนต้นไม้ไปกินข้างบนนะครับ <laughs> โอเค ไปกันเลยไปดูบรรยากาศครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปไปชมพร้อมกันไป เมื่อเรามาถึงแล้วก็จะพบกับความร่มรื่นนะครับผม ท่ามกลางสวนกระท้อนนะครับ และต้นไม้หลายๆชนิดนะครับผม ซึ่ง บรรยากาศร้านดีมากครับ ร่มรื่น ซึ่งก็โดดเด่น ด้วยหอชมวิว ที่ล้อมกับ ต้นยางนานะครับ สูงก็ประมาณเกือบยี่สิบเมตรได้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันนะครับผม ไปชมวิวกัน โอเค เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆนะครับผม บรรยากาศดีมากครับผม ก็ท่านใดสนใจที่จะมาหรือมาไม่ถูกนะครับผมก็ On the Tree ก็ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านพระนะครับผม อำเภอเมืองปราจีนนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ก็เวลาเปิดก็เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ ปิด ห้าโมงเย็นนะครับผม ก็คือ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองนะครับผม ส่วน มีวันหยุดไหม ปิดวันไหน ก็คือปิดทุกวันพุธนะครับผม ก็ตามนี้ครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ใน บรรยากาศร้านนะครับ On the Tree นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนต้นไม้กันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมา ด้านบนแล้วนะครับ นี่ ซึ่งเราก็จะขึ้นไปด้านบน นั้นนะครับ ซึ่งก็ ก็มีพนักงานอยู่ครับ มีใส่อุปกรณ์ safety นะครับผม โอเคไปกันเลย ความสูงก็สิบหกถาม ถามแล้วนะครับ สูงก็สิบหกเมตรเลยนะครับ ถือว่าสูงมาก ที่พนักงาน
พี่เวียนหัวหนู เย็นไปหมดแล้วเนี่ย
ใส่เลยใช่ไหมครับ ฝั่งนี้
เดี๋ยวพี่เขาใส่ให้
นี่ครับ เราต้องใส่
Safety ครับ
safety ปลอดภัยแน่นอนครับ
เอาโทรศัพท์ไปด้วย เราจะถ่ายรูปเหรอ เอาไม่ถือให้บอก
ไปเลยครับ
ครับผม
มามึงห้ามมองข้างล่างดิ โอ้โห
ขึ้นไปต่อครับผม
อุ้ยพี่ปิวโทรศัพท์เจ้าไปดิ
แน่ โอ้ยให้เพชรถือน่ะนะ
อู้ไม่ไหวว่ะ ไม่ว่ะฟันดุบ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 เลย
นั่งตรงไหน ข้างบนสุดไหม
ไม่ไป
คนขึ้นได้ สองคนพอดีครับใช่ไหมครับอย่ากลัวอย่ากลัว เพราะมันขึ้นที่ทีละสี่คนครับ
ไม่ไหวแล้วใจจะขาด แค่ไปไอ้นั่นก็ยังกลัวเลย วัดเขาสุกิม
โอเคครับผม ซึ่งถ้าเราขึ้นมาก็จะมีอุปกรณ์ safety ให้ พี พี อี นะครับเขาเรียกว่าอะไร
ครับผม
ครับ
อันนี้
อุปกรณ์ safety
harness ครับ
เพื่อกันตกนะครับผม ก็ปลอดภัยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ นี่ผมก็ปีนมา ถึงด้านบนสุดแล้วนะครับผม สิบหกเมตรนะใช่ไหมครับ
อ่าสิบห้าเมตรครับ
สิบห้าเมตรครับ นี่บรรยากาศ นี่บนต้นต้นยางใช่ไหมเป็นต้นยาง
ครับอันนี้เป็นยางนา
ต้นยางนานะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube เพจ เพจ เป็ดด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย